ป้าพรจ๋า สุอ่อนอกอ่อนใจจังเลยค่ะ พยายามหาวิธีที่จะให้ตัวเองอยู่ใกล้คุณเนตร เพื่อสานสัมพันธ์อย่างที่สุตั้งใจไว้ให้เกิดขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ แต่สุชักเริ่มอ่อนใจแล้วสิคะว่าสุคงจะเข้าไม่ถึงหัวใจของคุณเนตรเธอได้นะคะ นี่ก็เกือบหกเดือนแล้วนะคะ สุอาศัยอยู่บ้านหลังนี้และพยายามวางแผนภารกิจที่สุตั้งไว้ให้กับตัวเองนะคะ สุชักเริ่มจะยอมแพ้หัวใจน้ำแข็ง นายของป้าพรแล้วสิคะ ดวงตาคู่งามเศร้าสลดลงแทบทันที ทุกครั้งที่ได้คิดถึงคำปรามาสของนายสาวที่เอ่ยกับเธอในวันที่ขโมยจูบเจ้าหล่อนอย่างกากัน แต่รสหวานล้ำที่เธอได้สัมผัสจากรสจูบนั้นทำให้หัวใจดวงน้อยของสุวัชราดุจเหมือนจะติดอยู่ในกรงหัวใจของนายสาวเสียแล้ว ตั้งแต่วันนั้นทำให้สุวัชราไม่พยายามพาตัวเองออกห่างจากบ้านหลังใหญ่หลังนี้ไปไหนเลย ทั้งๆที่ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรหนักหนาที่จะต้องเสียเวลาชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้เลยแม้แต่น้อย ถึงแม้นสุวัชราจะรับรู้ได้ดีว่า อดีตพี่เลี้ยงของเธอคือเป้าหมายสูงสุดที่เธอยอมทิ้งภารกิจชีวิตทั้งหมดแล้วพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ แต่สุวัชราก็ต้องยอมรับว่าที่ป้าพรพูดมาก็ถูกแทบจะทุกอย่าง แค่เธอมาเยี่ยมป้าพรบ้างเมื่อคิดถึงหรืออาจจะมารับป้าพรไปนอนพักที่บ้านของเธอได้บ้างเป็นบางวัน ก็แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่เป็นเพราะเธอเอง ดึงดันที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อ ด้วยคิดอยากจะพิชิตใจนายสาวของตัวบ้านก็เท่านั้น แต่จนแล้วจนรอด ความพยายามของเธอก็เหมือนจะไร้ผล คนที่ไม่รักไม่ใช่ ต่อให้หยุดหายใจอยู่ตรงหน้า เขาคงไม่ได้คิดอะไร สุวัชรารับรู้ความหมายของประโยคนี้ได้ดีป้าพรจ๋า ป้าพรช่วยสุหน่อยสิคะ ออดอ้อนคนในอ้อมกอดออกไปอย่างหวังให้เห็นด้วย หืม คุณหนู มีอะไรให้ป้าช่วยเหรอคะ และป้าได้ฟังน้ำเสียงอย่างนี้ของคุณหนูแล้ว รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมายังไงก็ไม่รู้นะคะ ผินตัวกลับมามองหน้าหญิงสาว ที่เธอเฝ้าถนอมกล่อมเลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะ ด้วยรู้สึกแปลกใจสุดขีดในน้ำเสียงนั้น <laughs> ป้าพรเนี่ย รู้แก้วสุไปซะทุกอย่างเลยนะคะ คือสุรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจมากเลยค่ะ ที่คุณเนตรเธอเอาแต่ตีตัวออกห่าง คอยแต่จะหลบหน้าสุนะคะ ทั้งๆที่สุก็รู้ๆอยู่นะคะว่าคุณเธอก็ไม่ได้รังเกียจสุอะไรนักหนา แต่ไงไม่ยอมรับ ความสัมพันธ์ที่ หวังจะสื่อให้คุณเธอได้รับรู้นะคะ ถึงจะรู้แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบรับอย่างใดเลยค่ะ ดวงตาคู่งาม หม่นแสงลงแทบทันที เมื่อเธอรับรู้ดีว่าคนที่เธอหมายปอง เจ้าหล่อนมักจะหาเหตุผลหลบเลี่ยงที่จะอยู่ใกล้ชิดกับเธอได้เสมอ อืมหืม คุณหนู จะเป็นไปได้ไหมคะว่าคุณเนตรเธอลืมคนรักเก่าในอดีตของเธอยังไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นข้อนี้ก็ได้นะคะ ที่คุณเนตรเธอไม่ยอมเปิดใจเสียที คิ้วบางขมวดมุ่นเข้าหากันหลังจากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนายสาวออกไป หญิงแม่บ้านรู้ดีว่าการที่นายสาวถูกคนรัก คนสำคัญปฏิเสธ ที่จะสานสัมพันธ์กันต่อ อาจส่งผลให้นายสาวของเธอ ไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นที่รัก อย่างแท้จริงได้อีกเลยคนดีๆยอมให้คนรักแย่ๆทำร้าย แต่พร้อมจะผลักไสคนดีๆออกไปทันทีที่เข้ามาในชีวิต เธอไม่อยากคิดว่านายสาวจะเป็นคนดีที่แปลกแยกกับตัวเองจนไม่เคยได้ยินเสียงของตัวเองหรือคนที่รักเธอว่ากำลังคิดอะไร จนส่งผลให้นายสาวมักจะเอางานมาทำอยู่ตลอดเวลาเพราะความรู้สึกในอดีตที่รบกวนอยู่ตลอดมา เฮ้ย สุก็ไม่รู้หรอกนะคะป้าพร ลมหายใจฮึดฮัดอยู่ในอก ถูกเป่าออกมายาวเหยียดเพื่อหวังผ่อนคลาย สุวัชราเธอเชื่อว่าเพลงแรกที่เลือกฟังตอนตื่นนอน สามารถกำหนดอารมณ์ของเธอในวันนั้นได้ทั้งวัน เธอจึงมักจะเปิดเพลงที่มีอารมณ์เพลงแบบฟีลกู๊ด แทบจะทุกครั้งที่ตื่นมา แต่ที่ผ่านมาสุวัชรากลับเรียนรู้แล้วว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เพลงเท่านั้น เพราะเธอสามารถเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ทุกเรื่องเช่นเดียวกัน ในแต่ละช่วงของแต่ละวันเฉกเช่นเดียวกับการที่เธอพยายามที่จะสานสัมพันธ์กับนายสาวก็เช่นเดียวกัน เธอยอมรับว่าเธอชอบและชื่นชมที่เจ้าหล่อนทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกสาว และสิ่งนั้นสุวัชราเธอคิดว่าเธอไม่เคยได้รับเลย จากบุพการี จำต้องใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่กับพี่เลี้ยงมาตลอด ถึงแม้นเธอจะรับรู้ได้ดีว่าเธอเป็นที่รักของทั้งสองท่านมากแค่ไหน แต่หญิงสาวคนนี้กลับไม่ปล่อยผ่าน เธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวตัวน้อยของเธอ ป้าพร ป้าพรพอจะมีวิธีไหนแนะนำสุบ้างไหมคะ สุหมดหนทางแล้วนะคะ งัดแทบจะทุกกลยุทธ์ออกมาใช้แล้ว แต่ดูแล้วคงจะยากเอาการนะคะ และที่สำคัญ สุว่าคนของอดีตของคุณเนตรเธอก็คงจะจางหายจากความรู้สึกของคุณเนตรไปนานแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นคงไม่ขลุกตัวเองอยู่แต่ในห้องทำงานหรอกค่ะ คุณหนู แต่หลังจากที่ป้าเตือนสติคุณเนตรวันนั้น ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่กับคุณหนูกอบัวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จนเห็นได้ชัดเลย ค่ะ ป้า สุก็รู้สึกเช่นนั้นเช่นกันค่ะ แปลกนะคะ ผู้หญิงที่ดูเพรียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่กลับเลือกที่จะอยู่คนเดียว โดยมีลูกสาวตัวน้อยเป็นโซ่คล้องใจ เพื่อที่จะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความหมายนะคะ ค่ะ คุณหนู บางทีชีวิตของคนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็แค่ต้องการคนที่เรารักและรักเราก็เท่านั้น แม้นว่าความรักนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นความรักในรูปแบบของคู่ชีวิตเลยก็ได้นะคะ ป้าเชื่อในความคิดนี้ของป้าเสมอนะคะ <laughs> ก็คงจะใช่นะคะป้าพร ไม่งั้นป้าพรคงไม่อยู่เป็นโสดมาจนถึงทุกวันนี้หรอกใช่ไหมคะ เสียงใสหวานเอ่ยแซวเจ้าของร่างนุ่มที่เธอประคองกอดอยู่อย่างหวังแจกแจงความรู้สึก ค่ะ ค่ะคุณหนู แต่ความรักที่ป้าพรได้รับทั้งจากคุณหนูสุ และจากคุณเนตรเธอ ทำให้ป้ามีพลังที่จะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขนะคะ จบประโยคอ้อมกอดที่กอดคุณหนูของเธออยู่ก็กระชับเข้าหาตัวมากกว่าเดิม อืมป้าพรก็น่ารักอย่างนี้ละค่ะ จะไม่ให้สุรักได้ยังไงไหวคะ ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ป้าพรมาอยู่ด้วยตลอดอย่างนี้นะคะ ฉาบแววแห่งความมุ่งมั่นขึ้นมาอีกครั้งทันทีเมื่อคิดถึงสิ่งที่เธอตั้งใจจะทำเพื่อให้ใครคนนี้ได้มาอยู่กับเธออย่างนี้ตลอดไป สุวัชราจำได้ว่าแม่ของเธอเคยเล่าให้ฟังว่า วันแรกที่พาเธอกลับมาถึงบ้าน หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลหลังคลอดเธอได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว แม่ของเธอเอาแต่เฝ้าจ้องมอง ตัวเธอที่ห่อผ้าไว้จนตัวกลมอยู่ในเตียงของเด็กอ่อน ไฟก็ยังไม่เปิด มีเพียงแสงอ่อนๆจากดวงตะวันยามพลบค่ำ ส่องเข้ามาทางหน้าต่าง พร้อมกับเฝ้าแต่คิดว่า เธอจะทำอย่างไรต่อแล้วจะทำยังไง เธอถึงจะสามารถดูแลเลี้ยงลูกสาวตัวน้อยได้ ในใจก็รู้สึกหดหู่ จนเธอตกใจกับความคิดของตัวเองเสมอ คุณหมอที่ดูแลมารดาบอกว่าอาการอย่างนี้เขาเรียกว่าเบบี้บูนั่นเอง ทำอะไรที่เกี่ยวกับลูกแทบไม่ได้เลยกลัวไปหมด ดีหน่อยที่มีป้าพรคอยช่วยเหลือ ในการดูแลเธอและทำได้เป็นอย่างดี ไม่งั้น แม่ของเธอคงจะผ่านเหตุการณ์วิกฤตในเหตุการณ์นั้นไปแทบไม่ได้เลย ป้าพรจ๋า ป้าพรช่วยหน่อยได้ไหมคะสุคิดว่าถ้าเราพิชิตใจคุณเนตรเธอไม่ได้ จากทุกอย่างที่สุพยายาม ทำมาตลอดหกเดือน สุจะเปลี่ยนกลยุทธ์ค่ะ สุจะเอาตัวเข้าแลกเลยดีไหมคะป้าพร ฉาบแววแห่งความมุ่งมั่นขึ้นมาแทบทันที เมื่อความคิดแผลงๆเกิดขึ้นมาในห้วงคำหนึ่ง คุณหนู คุณหนูจะทำอะไรเหรอคะ คุณหนูหมายถึงอย่างไรป้าพรไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็คุณหนูอย่าบอกนะคะว่า ความห่วงใยฉายออกมาอย่างเด่นชัด เมื่อเอ่ยคำถามนั้นออกไป ก็สุคิดว่าถ้าไม่เข้าถ้ำเสือไหนเลยที่เราจะได้ลูกเสือล่ะคะ และแผนการต่อไปของสุก็คือการลุกฆาตค่ะป้าพร ถ้าสุได้ลองทุ่มหมดตัวขนาดนี้แล้ว คุณเนตรเธอยังเอาแต่ปฏิเสธสุอยู่อีก สุก็จะลักพาตัวป้าพรไปอยู่ด้วยที่บ้านเลยค่ะ เอาให้คุณเธอเหงาหงอยอยู่คนเดียวไปเลย คุณหนู คุณหนู พูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอานะคะ อย่าทำอย่างนั้น สงสารคุณเนตรเธอ ไหนจะคุณหนูกอบัวอีก ป้าเป็นห่วง <laughs> สุก็พูดเล่นไปอย่างนั้นละค่ะป้าพร เอาเป็นว่าป้าพรต้องช่วยสุนะคะ ไว้สุจะบอกว่าต้องทำอย่างไรบ้าง โอ๊ย คุณหนู ป้าละหายใจหายคอไม่ทั่วท้องแล้วนะคะ ดูความคิดที่จะทำแต่ละอย่างสิ แผลงๆทั้งนั้น เด็กสาวสดใส จะยังไงก็ได้ ไม่เคยทำให้คนรอบข้างต้องมีความทุกข์ หายไปไหนแล้วล่ะคะ มือนุ่มอวบอูมยกขึ้นลูบศีรษะ คนที่นอนอยู่ตรงหน้าอย่างเบามือ คิ้วบางยกขึ้น เมื่อความรู้สึกชวนให้อ่อนใจ ต่อพฤติกรรมของหญิงสาวที่เธอเคยเลี้ยงมา ไม่สบายเป็นอะไรมากไหมคะ เสียงใสหวานเอ่ยถาม คนที่เอาแต่นอนห่มผ้าอยู่บนเตียงมาตลอดทั้งวัน ตลอดวันเธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอดูขาดอะไรไปสักอย่าง ไม่มีใครคนนี้คอยป้วนเปี้ยนอยู่รอบกาย คอยพูดคอยหยอดคำหวาน ทำให้ชีวิตของเธอดูมิติไม่เงียบเหงาเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วทานยาหรือยังคะนี่ เห็นว่าป้าพรบอกว่า คุณสุคุณไม่สบายนะคะ เตียงนุ่มอ่อนยวบลงแทบทันที พร้อมกับกลิ่นกายหอมๆที่คุ้นชิน โชยมากระทบจมูก ทำให้สุวัจรารับรู้ได้ถึงการมาของใครอีกคน แต่แพรขนตางอนงามก็ไม่ยอมขยับยก เพื่อเปิดให้เห็นคนที่อยู่ในใจ ความเงียบที่ก่อเกิด ยังผลให้คนที่นั่งอยู่ที่ขอบเตียง ยื่นมือเข้าไปใกล้ แตะหน้าผากมนเบาๆด้วยหลังมือ อืม ตัวก็ร้อนรุมๆ สงสัยจะมีไข้ เดี๋ยวเนตรจะให้ป้าพร เอาข้าวต้มขึ้นมาให้ พร้อมกับยาลดไข้นะคะ จบประโยคกลิ่นหอมๆที่คุ้นชินก็จางหายออกไปจากห้อง สุวัชราลืมตาโพงขึ้นมาแทบทันทีที่ได้ยินเสียงประตูปิดลง รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างจ้าออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ รู้สึกพอใจกับแผนการเริ่มเป็นไปตามที่เธอวางแผนไว้ กระเป๋าน้ำร้อนที่เธอซ่อนไว้ใต้ผ้าห่มถูกนำไปเก็บซ่อนไว้ที่ตู้เสื้อผ้าโดยพลัน แล้วร่างบาง ก็กลับมาซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มดังเดิม เอาเถอะค่ะป้าพร เดี๋ยว เนตรเอาขึ้นไปให้เองก็ได้ ถ้าป้าพรปวดท้องมากนะคะ ป้าพรปวดท้องมากไหมคะ ดวงตาคู่งามทอประกายแสงแห่งความห่วงใยออกมาอย่างเห็นได้ชัด ไม่ค่ะคุณเนตร ป้า ดื่มน้ำ โอ อาร์ เอส แล้วนะคะ อาการก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ คุณหนูกอบัวก็เข้านอนไปสักพัก ป้าพรเลยอยากจะขอตัวเข้านอนเลยนะคะ ถึงแม้นจะหยุดถ่ายท้องแล้ว แต่ป้าก็รู้สึกเพลียๆนะคะ พูดพร้อมกับเชสายตามองลงต่ำ หลบสายตาคู่คมของนายสาว เพื่อหวังหลบซ่อนพิรุธที่อยู่ในใจ คุณหนูนะคุณหนู ทำให้ป้าพรต้องพูดคำมดเท็จอีกแล้ว คืนนี้มีหวังสวดมนต์ยาวอีกแล้วสิเรา หญิงแม่บ้านเอาแต่ก้มหน้างุด คิดถึงความผิดในใจในข้อมุสา ที่เธอได้เลือกทำ โอเค โอเค โอเคค่ะป้าพร งั้นเนตรขอขึ้นไปดูคุณสุ ให้เองเลยก็แล้วกันนะคะ มืออุ่นของหญิงแม่บ้านถูกยกทาบทับอก เพื่อหวังปลอบใจที่กำลังเต้นละลัวอยู่ให้เต้นเบาลงอีกนิด ไหวไหมคะ ลุกขึ้นทานข้าวต้มก่อนสิ เสร็จแล้วจะให้ทานยาต่อเลย อืม คุณเนตร ขอบคุณมากนะคะ ป้าพรไปไหนล่ะคะ ทำไมคุณเนตรต้องยกข้าวต้มมาให้สุเองอย่างนี้ล่ะคะ น้ำเสียงเบาหวิวของคนไม่สบาย เอื้อนเอ่ยออกมา พร้อมกระถดตัวขึ้นพิง พนักของหัวเตียง ป้าพรไม่ค่อยสบายค่ะ เห็นว่าปวดท้อง เลยขอเข้านอนก่อน มาคุณ ทานข้าวต้มหน่อย เร็ว เดี๋ยวเนตรจะป้อนให้ อิ่มแล้วจะได้ทานยานะคะ ดวงตาคู่งามสุประสาน พร้อมกระนั้น ช้อนที่ตักข้าวต้มก็จ่ออยู่ที่ปากของคนป่วย ปากบางอ้างับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างรู้งาน ความเงียบเข้าปกคลุมไปทั่วห้องกว้างเมื่อถ้วยก็ต้มว่างลงยาเม็ดสีขาวที่อยู่ในถ้วยเล็กๆก็ถูกยื่นให้ ทานยาลดไข้นะคะ แค่เม็ดเดียวก็น่าจะพอ เพราะ น้ำหนักของคุณคงไม่ถึงห้าสิบกิโลนะคะ พยาบาลจำเป็นพูดขึ้นอย่างหวังอธิบาย <laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณเนตร คุณเนตรรู้ได้ไงคะ ว่าน้ำหนักของสุเท่าไหร่นะคะ หรือว่า คุณเนตรแอบมองสุอยู่บ่อยๆคะ คิ้วงามยกขึ้นพร้อมกันทั้งสองข้าง เมื่อรอคำตอบในประโยคคำถามนั้น ก็ใครใช้ให้ป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆกายเนตรตลอดล่ะคะ ถึงไม่สังเกตก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่ารูปร่างบอบบางอย่างนี้ น้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่ <laughs> ดีจังเลยค่ะ ที่สุอยู่ในสายตาของคุณเนตรบ้าง วันทั้งวันที่สุไม่สบาย คุณเนตรคงจะมีความสุขมากสินะคะ ไม่มีสุคอยป้วนเปี้ยนทำให้รำคาญใจนะคะ หืมใครว่ารำคาญ เหงาเราไม่ว่า เนตรมองไปทางไหนก็ดูเงียบไปหมด ประโยคนั้นของคนตรงหน้าทำเอาสุวัจรานิ่งตะลึงงันอยู่ชั่วขณะ คุณเนตร คุณเนตรรู้สึกอย่างที่สุรู้สึกอยู่เสมอหรือเปล่าคะ สุขอถามตรงๆเลยแล้วกันนะคะ เป็นห่วง สุมากไหม ที่สุไม่สบายนะคะ ดวงตาคู่งามสบประสานดวงหน้าของคนนั่งอยู่ขอบเตียง ของเธอไม่ยอมลดละ อืมก็ห่วงแหละ ถึงเอาข้าวกับยามาให้เนี่ย กินยาสิคะใครจะได้ลด ดวงตาคู่งามเฉมองไปอีกทางเมื่อสัมผัสได้กับดวงตาคู่สวยที่ขยันฉายแวววิบวับออกมาให้เธออยู่ตลอด ซึ่งผิดวิสัยของคนที่กำลังป่วยอยู่ สุ อยากกินอย่างอื่นมากกว่านะคะ ถ้าได้กินอุณหภูมิที่กำลังร้อนรุ่มอยู่ของสุ คงจะลดลงอย่างแน่นอนนะคะ อืมคุณสุ คุณหมายความว่ายังไงคะ ก็ที่สุไม่สบายวันนี้คือ สุอยากให้คุณเนตรขึ้นมาหาสุที่ห้องนี่คะ อะไรคุณสุคุณแกล้งป่วยเหรอคะ ใบหน้างามหันควับมองหน้าคนที่ พิงพนักเตียงอยู่แทบทันทีสบสายตากับคนหน้าระรื่นอยู่อย่างหวังตำหนิ ก็ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ คุณเนตรจะมาหาสุที่ห้องนี้ไหมล่ะคะ แต่ก็ว่าแล้วนะคะ ถึงเข้ามาคุณก็คงไม่กล้า เออ ไม่กล้า อะไร คุณสุวัชรา คุณจะพูดอะไร คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน อย่างชวนฉงน ในคำพูดของคนที่เธอจับได้ว่าโกหก ในอาการเจ็บป่วยของเจ้าหล่อน ก็ ไม่กล้าทำอย่างนี้สิคะ จบประโยคข้อมือบางเล็กข้างที่อยู่ใกล้ ถูกสุวัชราคว้าหมับเขาให้ ออกแรงดึงจนร่างบางของคนที่นั่งอยู่ถลาเข้ามาใกล้ ตกอยู่ในอ้อมกอดของเธออย่างที่เจ้าหล่อนไม่ทันได้ตั้งตัว ว้าย เนตรนภาวิดว้ายออกมาอย่างตกใจสุดขีด ก่อนที่จะได้พูดอะไร ปากบางก็ถูกประกบทาบทับจากปากนุ่มแทบทันที คำพูดบริพาทถูกกลืนหายลงไปในลำคอ ริมฝีปากร้อนบดเบียดริมฝีปากนุ่มอย่างหนักหน่วงเร่าร้อนดุดัน และช่างเอาแต่ใจอยู่ในที แต่สิ่งหนึ่งที่เนตรนภารับรู้ได้คือความอ่อนหวานที่ซุกซ่อน อยู่ในสัมผัสวาบหวามนั้น จนสุดท้ายเธอต้องจูบตอบคนใต้ร่างกลับไป ราวกับต้องมนต์สะกด หนำซ้ำฝ่ามือร้อนก็เคลื่อนไหวสำรวจ ทุกสัดส่วนอย่างโหยหา อืม ไม่เอานะคะ คุณสุ ริมฝีปากอวบอิ่ม ตอบว่า เมื่อปากร้อนๆเปลี่ยนตำแหน่ง ซุกไซดวงหน้านวลเนียนและรำคอระหงวกขึ้นไปจูบซับใบหูเล็กน่ารัก ยังผลให้เนตรนภา ขนลุกสู้ขึ้นมาด้วยรู้สึกสุดแสนจะวาบหวาม ตรงกลางกายสาว ร่างบางเบียดเข้าหากันอย่างชิดแนบ เมื่อสุวัชราเอนกายและดุนดันให้อีกคนเข้าหาร่างบางของเธอมากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น ร่างบางของคนบนร่าง ถูกกดให้เข้าหามากขึ้น จนไม่มีแม้นช่องว่างให้อะไรผ่านไปได้ มือบางรูปไร้ไปนวดคลึงแผ่นหลังอย่างหวังเร้าโรม อารมณ์วาบหวามดำเนินไปอย่างลึกซึ้งบนเร่าร้อน จนทั้งสองหลงเพลินในวังวนแห่งห้วงเสน่หานั้น อย่า อย่าทำอย่างนี้ เนตรนภาเอ่ยห้ามอีกคนด้วยน้ำเสียงที่สุดแสนจะเบาหวิว ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งเติมเชื้อเพลิงให้เติมลงไปในเชื้อเพลิงสวาทนั้นมากกว่าเดิม ไม่นานเนตรนภาก็แทบจะไม่มีเสื้อผ้าอยู่บนเรือนกายของเจ้าหล่อน ใบหน้าที่ซีดเผือดเมื่อครู่ แดงซ่านคล้ายลูกเชอรี่สุกก็ไม่ปาน เนตรนภาพยายามขยับหนี ปกปิดเรือนร่างให้พ้นสายตาคู่งาม ของคนที่กำลังจ้องมองเธออยู่อย่างไม่วางตา เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบ เจ้าหล่อน ก็ยกตัวขึ้น ถอดอาภรณ์ของตัวเองออกจนหมดทุกชิ้นด้วยเช่นกัน เนตรนภาหายใจติดขัดขึ้นมาแทบทันที ที่สายตาเฝ้าแต่จ้องมองสองเต้างามตรงหน้า อย่างไม่อาจ ละสายตาไปทางอื่นได้เลยในขณะนี้ ก่อนที่เนตรนภาจะได้คิดอะไร ไปมากกว่าชื่นชมเรือนร่างสมส่วน ที่ดูแล้ว ช่างเพลินตายิ่งนัก ปากอิ่มที่อ้าค้างของเนตรนภาก็ถูกบด ประกบปากอิ่ม ของคนตรงหน้าบดขยี้ลงอีกครั้ง อารมณ์สวาทที่ครุกรุ่นอยู่ในใจของเนตรนภา ได้ถูกระบายออกมาอย่างยากจะหยุดเอาไว้ได้ยิ่ง ร่างบางชาดิกไปทั่วร่าง เมื่อได้รับการจูบจาบจ้วง เอาแต่ใจของหญิงสาวอีกคน ดุจคล้ายกระชากวิญญาณของเธอออกมาจากร่างเลยก็ว่าได้ จากนั้นรสจูบอันเร่าร้อน ก็ลดความรุนแรง กลับกลายเป็นอ่อนหวานซ่านสยิวขึ้นมาแทน ปากอุ่นสำรวจร่างงามของเธอไปทั่ว อย่าค่ะ ได้โปรด เสียงหวานของเนตรนภาเอ่ยห้ามผละแผ่ว แหบพร่าเมื่อปากอุ่นๆและจมูกของคนบนร่างที่เฝ้าเอาแต่ลูกราน เธอไม่หยุดหย่อน คุณเนตรจ๋า อย่าสั่งอะไร ที่ต่อต้านจิตใจของตัวเองต่อไปเลยนะคะ คุณเนตรเป็นของสูนะคะ จบประโยคของคนหน้าสวย ที่กำลังแดงกล่ำด้วยฤทธิ์รัก ลำคอขาวผ่องของเนตรนภาก็ถูกสัมผัสจากปากอุ่นอย่างแรง จนเป็นรอยแดงยาว ยิ่งสุวัจราปลุกเร้าอย่างหนักหน่วงเท่าไหร่ ร่างงามของเนตรนภากับเย็นเยือกแทบขาดใจ ในที่สุดเธอก็ทนต่ออารมณ์เสน่หานั้นไว้ไม่ไหว เมื่อหญิงสาวบนล่าง พาเธอโบยบินโลดทะยานสู่ฟากฟ้าไขว่คว้าดวงดาวนับล้านดวง มาครอบครอง ไว้ได้สำเร็จพร้อมๆกัน